สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สอง นะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟังนะครับถึงกติกาในการสอบร้องเพลงหรือเล่นดนตรี นะครับ ซึ่ง วันจันทร์ถัดไปนี้นะครับ วันจันทร์ ที่ ยี่สิบ นะครับเป็นต้นไปนะครับ ยี่สิบ สัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นวันที่ห้องขอมาเรียนนะครับก็จะเริ่มสอบ เริ่มสอบ ปฏิบัตินะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งให้ทราบนะครับว่าห้องขอก็จะเริ่มสอบในสัปดาห์หน้า ห้องกอจะเริ่มสอบในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะครับ มา อธิบายกติกาข้อแรกก่อนนะครับ ร้องเพลง ร้องเพลงหรือเล่นดนตรีนะครับเพลงอะไรก็ได้นะครับผมเพลงอะไรก็ได้ร้องเพลงหรือเล่นดนตรีเพลงอะไรก็ได้ นะ ทีนี้ถ้าเกิดเลือกเพลงง่ายเกินไป หรือยากจนเกินไปนะครับครูจะเป็นคนปรับสมดุลให้โดยการที่ถ้าเกิดถ้าเกิดเลือกเพลงยากมานะครับครูก็จะ ให้คะแนนง่ายหน่อยให้คะแนนง่ายง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกเพลงง่ายมานะครับเช่นเพลงช้างนะครับเพลงหนูมาลีนะครับครูก็จะเพิ่มเงื่อนไข ให้มันยากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเลือกเพลงช้างมานะครับครูอาจจะให้ครูก็จะให้ไปร้องบนเวทีในโดมนะครับ ในเวลาพักกลางวันแล้วครูก็จะไปนั่งฟังอีกฝั่งหนึ่งของโดม ถ้าได้ยินครูก็ให้คะแนนนะครับอะไรอย่างนี้ถ้าเลือกเพลงชาติเพลงโรงเรียนมานะครับ ก็ต้องร้องเป็นการประสานเสียง นะครับ ส่วนข้อสามนะครับออกมาร้องครั้งละไม่เกินห้าคนนะครับ นะครับครั้งละไม่เกินห้าคนก็คือหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนได้หมดนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดที่ออกมาร้องกันเป็นกลุ่มนะครับถ้าเกิดใครเล่นเครื่องดนตรีนะครับใครเล่นเครื่องดนตรี ก็จะได้บวกหนึ่งคะแนน นะครับบวกหนึ่งไปมากเพื่อนไปในกลุ่มนะครับ คนที่เล่นดนตรีข้อห้าคนที่เล่นดนตรีสามารถดูโน้ตเพลงได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ร้องอย่างเดียวเนี่ยดูเนื้อเพลงเนี่ยนะครับก็จะลบหนึ่งคะแนน นะครับ ข้อหก ทุกคนต้องมีท่อนร้องเดี่ยวของตัวเองนะครับก็คือแบ่งท่อนกันร้องครับหนึ่งเพลงพวกเธอก็แบ่งกันนะครับแล้วก็มีท่อนที่ร้องพร้อมกันก็คือร้องหมู่ ข้อเจ็ด ถ้าเกิดใครสอบคนเดียวก็ให้ร้องแค่ครึ่งเพลงพอ นะครับ ข้อแปดข้อสุดท้ายนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีใคร เสนอตัวออกมาสอบนะครับครูก็จะทำการสุ่ม นะ แล้วถ้าเกิด สุ่มไปโดน ชื่อใครบางชื่อใครก็แล้วแต่นะครับในกลุ่มนะครับ แล้วไม่ออกอีกนะครับก็จะลบหนึ่งคะแนนไปก่อน นะครับ ถ้าสุ่มไปโดนในกลุ่มเรื่อยๆนะครับติดลบไปเรื่อยๆนะครับจะลบได้สูงสุดไม่เกินลบสามนะครับผม ก็ฝากถึงห้องขอนะครับให้เตรียมตัวมา ในการสอบปฏิบัติในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ โอเคครับมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ ใน งาน ใบงานอันนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ